กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนหรือว่าสิพี่น้องในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงจันทร์อีกได้อพี่น้อง มื้อนี้ลุงจันทร์ก็ได้มาบ้านน้องสายไหมเนาะพี่น้องก็สิไปเยี่ยมยามถามไทยน้องสายไหมว่าเพิ่นสิอยู่บ่พี่น้องเนาะก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อว่าเพิ่นเลิกของเฮียนแล้วบ่เนาะโดย
ใช่ไหม
บ่หามชื่อหยังลูกล่ะ ชื่อพุทธเนาะโอ้น้องพุทธเป็นหมู่กับน้องสายไหมบ่ลูก เข้าโรงเรียนบ่มื้อนี้นี่ บ่ได้เข้าโอ้น้องพุทธเนาะก็น้องสายไหมอยู่พี่น้องโดย
อืม เอ้า มาน้องใช่ไหม
สบายดีลูก นี่นี่เห็นพ่อแม่มาเลย อ้าวปิ่นมาเลยแม่ ว่าอะไรยังอะนะ
บ่ปากเออน้องสายไหมเพิ่นบ่
น้องคนบ่ปาก
น้องใช่ไหมพิษปกติมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ปาก โดย
มา
เลย
บ่อยากเว้ามื้อนี้
เป็นยังจังบ่ปากนะ
อ่าสบายดีเด้อหมู่คู่วัดสุขุทุกคน
อืม โอ้ย
โดย
โดยสบาย
สบายดี
สบายดี
ดีเนาะว่านะเนาะ
โดยโดยโดย
โอ้ยสบาย
โดย
สบายดีคือกัน
ดี
อ๋อสบายดีเด้อน้องสายไหม
อ่า เราบ่ปากไง
น้องเพิ่นบ่ปากมื้อนี้
สบายดีน้องใช่ไหม
เพิ่นผิดปกติเนาะ
ปากก็ว่าเป็นหยัง
เพิ่นมีอาการ นี่นี่
โอ้ยเป็นหวัดบ่นาง
นี่นี่แม่เอามาแตงมาฝากนี่เด้อ
แค่ชูน้องกินแม่ขนม
โอ้ ตำเป็นอยู่บ่หมักแตงนี่
นะเข้าปากนะ
มาแตงสุกนี่
แค่ชูน้องกินนะ
แตงสุกบ่
มากินบ่
มาเพิ่นก็บ่ค่อยปากพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
มาแตง
หมกโม่
หมักงู
แม่นบ่เบิ่งคักๆดู
แต่งสุกลูกล่ะ
ให้ตัวจะอันไปอมมึงวันจังหวัดจะมาเอา
อ๋อน้องเป็นเป็นหวัดนะ
หัวอันนี้นะ แม่ไปตีนหัว กลับมามาบ่ได้มาเลย ตีนหัว
อ่า น้องสายไหมตำ
มาค่ำ
ตำหมักแตงให้แม่กินห
มาคำ
เออไปอีกบ่มื้อนี้
น่อยเด้อ
ไป
ไป
ไปบ่
อืม
เอออยากไปนะแม่พ่อสิให้ไปอยู่บ่เลย
อือฮึ
แม่
บ่ฮู้ <laughs> ถามพ่อเฮ้ย
บ่
พ่อให้ไปบ่ไปนำแม่แก้วไปบ่
อยากไปเที่ยวแก้งกระเบาเพิ่นว่ะ
เอ
อ๋ออยากไปเที่ยวแก้งกระเบา
อ
ไปบ่จะพาไป ไปบ่
ไปนะแม่ไปบ่
เคยไปแล้วบ่
ไปนะแม่ไป
เคยเคยไปได้
ไปอยากไป
ฮะ หมอน้องใช่ไหม
บ่ยากให้แม่แก้วพาไป กินข้าวเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้
ยัง
ยังเลยตำหมักแตงชู
ยังอ๋อ
แม่แก้วกินเบิ่งเด้อตำเป็นบ่ลืมนะบ่
กินน้ำยังน่ะ
แต่เก่าคือตำเก่งแท้
กินกาแฟไปยักน่ะ
น้องตุเพ
โอ
น้ำกาแฟ้อ๋อนอนบ่หลับเลยมื้อนี้
นั่งกาแฟก็ยังกิน
นี่กินขนมนี่กิน
เนาะ
เอา
กินนม
ขนมนี่
บ่ขนมแม่สิแกะให้
แล้วล่ะกินนมแล้ว
เอาบ่
พ่อเห็นเจ้าตำแจ่วกินกับมะม่วงอยู่ได้มื้อนั้นน่ะ
นี่นี่บางแน่ขนมพองไผ่ตัวนี้ เออ
บริจาคหยัง
บ่จัก
ไปโรงเรียนอยู่บ่มื้อนี้นะ
เรา เราคาดูดน้ำอยู่
บ่
ไหน
ไป
ไป
ได้หมากยังมื้อนี่ ฮะ
<laughs> คะแนนได้เท่าใดติ
ได้ได้หมากยังมาเรียนวิชายังมื้อนี่
ลืมนะนะอันนี้
บ่น้องใช่ไหม
ต้องใส่ไม้ตัวนะนี่
เพิ่นบ่อยากเว้าเนาะ
เพิ่นบ่ปาก
อืม อารมณ์มาจอยมาแต่ไส
บ่เศร้าแล้วบ่ไข่นะ
มื้อนี้ <laughs>
เศร้าไข่เลย
ยัง
ยังก็กินหวานจ้ะ
เนาะ
โอ้ยเป็นไข้บ่กินก็ได้โอวัลติน
เจ้าเลยซื้อมาผ่าไปสินะ
<laughs>
ซื้อนมไปสิมาผ่าไปสิ
<laughs>
บ่เลยแม่ซื้อหมกแตงมาให้น่ะ
ซื้อกาแฟมาให้กินแล้ว
บ
อ๋อน้องสายไห่มเป็นไข้
แม่ซื้อหมกแตงมาให้น้องกินเลย
เลยเพิ่นก็เลยบ่เว้าบ่ได้
โดย
อย่างนั้นเนาะ
เนาะพี่น้อง
ทางน้องเพิ่นก็บ่ค่อยสบายเนาะเป็นหวัดเป็นไข้พี่น้องเอ้ย
เลย
เพิ่นก็
อันนี้น้องมาดิดน้ำบ่นี่นะ
เมื่อยเนาะ
ไหน
อ๋อ น้องซื้อยังน้องน่ะ
น้องบ่ควรกินเย็นเด้อน้องเด้อ
บ่ จักซื้อน้องอยู่บ่
หัวหู
เจ้าจะกินเย็น
บ่ฮู้
ต้องถามเราเองเราบอกอยู่ได้นะน้องนะ
อยู่นำกันแบบบ่ฮู้บัด
น้องเราบอกเอง
บ่ฮู้ว่าซื้อน้องบัด
เจ้ากินเย็นแล้วสิเฮ็ดให้มัน แหบคอเจ้านะ
ไปโรงเรียนน่ะช่วยหน้าอยู่บ่มื้อนี้น่ะ
ช่วย
ก็มุมแท้ซะ
<laughs> หน้ามุมเด้
อ่าไอ้โอ
อ้าย้
ย
เพิ่นไปโรงเรียนเพิ่นโค้งมาทางดังมื้อนี้เพิ่นบ่ได้มา
ควัน
ควันไฟ
แม่นบ่จังว่าเป็นหวัดบ่จัก
ทางหน้าพี่น้องเอ้ยตอนเพิ่นมาเนาะ
เป็นหวัดแล้วนะ
แซ่บอยู่บ่
เจ้ากินเย็นให้เป็นแล้วเนาะ
อืม จักอยู่บ่ไผมาผากตัวนี้ ไผมาผากตัวนี้ บ่ฮู้ชื่อ
บ่ฮู้บ่ฮู้
อ่า
เปลี่ยนไปได้
ถามเพิ่นอยู่บ่ซะ
เปลี่ยนไปแล้วน้องใช่ไหมเปลี่ยนเป็น
อืมเปลี่ยนคนละคน
เฮานี่
เออ
เปลี่ยนแล้วเนาะ
ฮอดบ่มักปากน้องใช่ไหม
เนาะ
อืม
ถามน้องนี่ก่อน
สงสัยอันว่า
กินข้าวยังลูกหล่ะมื้อนี้
น้องสายไหมเปลี่ยน
แม่บ่ได้
หึ
ไปพี่น้องเอ้ย
ยังไม่ได้กิน
เอาไปเที่ยวแก่งกระเป๋ามื้อนั้นได้เนาะ
ยังบ่ได้กิน
เพราะว่าเพิ่นอาการ
ยังบ่ได้กินข้าว
ไปบ่มื้อนี้
เพิ่นก็บ่สบายเนาะ
เที่ยงนะ
แม่สิเอาไป
เป็นไข้
เอออยู่ไกลบ่เฮือนเจ้าลูก
มื้อนี้ไปบ่ ไปเที่ยวแก่งกระเป๋า
ไป
ไกลอยู่ทางใดเฮือนน่ะ
ที่บ่อยากไป
บ่อยากไปเลย
เจ้ามากับไผใช่มัน
ไปมันมีอย่างมากก็พอ
อ้าวมันก็มีน้ำคลองไหล
มากับพ่อมาเฮ็ดหยังกับพ่อน่ะ
บ่อนเที่ยวหั้นแหล้ว
มาบ่เวีย
มีมีหม้องเล่นน้ำ
เออมาเฮ็ดเวียก
อืม
เออมาดิ้นกับเอื้อยสายไหมเลย
อยากกระโจมลงน้ำบ่
บ่ลูกละ อืม
เปลี่ยนมาปล่อย
ล่าหิวข้าวได้เบิ่งนี่
ปล่อยไหลไปกับน้ำได้
เจ้าเข้าบ่โรงเรียนมื้อนี้
กินข้าวก็ยังเช้านี่
บ่ได้เข้า
บ่ได้เข้าเนาะโดย
บ่มี
อ่าน้องเอ้ย
เข้าโรงเรียนก็บ่ได้เข้าเนาะน้องสายไหมเข้าอยู่เนาะแต่อันนี้เป็น
สบายเป็นหวัด
หมู่เพื่อนเพิ่นพี่น้อง
ไอเป็นไข้เนาะพี่น้อง
มาดิ้นนำน้องสายไหมเนาะพี่น้อง
ปากบ่ปาก
โดย
บ่ปากมันถามมาอีกหาอีก
เพิ่นก็บ่ค่อยปากเพิ่น อารมณ์เพิ่นบ่ค่อย
หาที่กันนะที่อย่างน้ำหมู่สิ เป็นอะไรซะน้องบ่เว้านำ น้องสมัยบ่เว้านำบ่จื้อซ้ำ
บ่เจอกันซะ
อารมณ์บ่ดีปานใดพี่น้อง
บ่
เพิ่นไข้เนาะพี่น้องไอออกแอกออกแอกอยู่
เอ้ย
บ่ปากนำสิบ่อ้ายมาดินน้ำเมยมื้อนะ
คิดว่าจะเอาธงมาให้อยู่นำรถน่ะนี่นะบ่ปางนำบ่เอาให้แล้วบัดยาเด้อ
ฮะ เอาบ่ถูกเพิ่นจะมาให้ บ่เอา
น้องบ่เว้านำจักเทื่อมันได้หลายแล้วจักหน่อยแฮ่งมาหลายขึ้นอีกเด้
มีหลายคนกี่คานเว้าติ
ขนาดมีสองคนยังบ่เว้าเนาะ มันก็เพิ่นมาถ่าแต่
ปันน้องกินในโกโล
เช้าๆ
นี่นี่แก้ขนมให้น้อง
ยังบ่เว้านำติ
ไข่เนาะน้องสมัยเปลี่ยนไป
กินได้นี่
ปันน้อง
ใช่ไหม
เพราะว่า
กินแน่เจ๊รถ
ขนาดเป็นไข้ยังบ่เซาไข้คัก
บ่ถือสาเพิ่น
เพิ่นบ่สำบายเด้
บ่สำบาย
ดอกติ
มันต้องใส่ใหม่คือบ่ปากบ่จาเนี่ยเนาะ
ก็ปกติเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่สบายพี่น้องเอ้ย
เพิ่นบ่สำบายเพิ่นเป็นหวัด
สิคุยแท้น้องสายไหม
เพิ่นก็ มีเมื่อยเนาะก็
เพิ่นบ่สำบายเพิ่นเป็นหวัด
ก็
ได้ตัดมาทางเฮือนน้องสายไหมเนาะพี่น้องก็น้องสายไหมกับเพิ่นก็ไปโอ้ไปลมกับเพิ่นได้เพิ่นก็บ่อยากคุยปานใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยสบายเนาะพี่น้องโดย ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง ก็อันนี้ก็เฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ที่ว่าเราได้ถามน้องสมัยว่าน้องเนาะแต่มาเลาะทางเรือนของน้องเนาะพี่น้อง เพราะว่า
นี่ก็กองเฮพี่น้อง
บ่ บ่เว้านำปานใดเนาะ
เฮือนเพิ่นก็ต่อเติมด้านหน้าเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ก็สาบ ก็สาบเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเฮือนน้องสายใหม่เนาะ ก็ลุงจันทร์ก็ได้ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ โดยก็นี่ก็ห้องพี่น้องเอ้ยเป็นห้องเนาะห้องหนึ่งเนาะพี่น้อง
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง
ก็ยังแต่ ก็เป็นที่เรียบร้อยสาบเรียบร้อยก็ยังเหลือแต่ทวนเนาะพี่น้องก็ยังบ่ได้ ปิดอัดเนาะ โดย ก็เฮือนน้องก็ยังกับเทพื้นเนาะพี่น้องก็ยังบ่ได้เทเนาะพี่น้อง โดย
สาก็จะสาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องโอ้สาผนัง เรียบร้อยพอดีเลยพี่น้องเลย อันนั้น
อันนี้ก็เป็นห้องที่สองพี่น้องก็ ลานในเนาะพี่น้องก็ลุงจันทร์ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง เพราะว่าเฮือนเราก็สิมีอยู่สองห้องพี่น้องเอ้ย
สบายดีจ้า
โดย
สบายดี โอ้วันนี้น่าสิแล้วอยู่เนาะจ้ะ
ก็ มียันแล้วเนาะพี่น้อง ก็ยังแต่ ปิดทวนพี่น้องเอ้ยทวนเพิ่นก็ ยังบ่ทันได้ปิดเนาะพี่น้องก็ยัง
น่าจะเสร็จแล้วพี่น้อง
กระปึงอยู่เนาะพี่น้องโดย ก็มื้อนี้ก็น่าสิสาบเป็น เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะบ้านน้องสายใหม่เนาะ
ด้านหน้าพี่น้องเลย
โดย
สาให้มันเนียน สา
โอ้ก็ยังอยู่ล้านหน้าพี่น้องเอ้ยก็ยัง
สบายดีป่ะที่จ้ะ
ประมาณเพลงหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยก็สร้างเพิ่นก็กำลังสาบอยู่พี่น้อง ครับ
พากันเฮ็ดอยู่กะ
ก็สิยังแต่ที่พื้นเนาะพี่น้อง
มาเติมกะคนบ่
โดย นี่ก็เป็นที่หน้าบ้านเนาะพี่น้อง โดยก็เป็น นี่ลุงจันทร์ก็สิถ่ายให้เบิ่งทั้งล้านหน้าเด้อพี่น้อง โดย ก็ได้พึงได้ชมนำกันเนาะพี่น้อง โดย ก็เฮือนเพิ่นก็ยัง สาบทางหน้าเนาะยัง ด้านหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่ได้ โดย นี่ก็โครงพังนี่ก็ สร้างก็กำลังพักกินข้าวอยู่พี่น้อง โดย สาบแล้วแล้วก็เทพื้นแล้วก็อัดทวนแล้วก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องน้องสายไหมบ้านเพิ่นเนาะ โดย ลุงจันทร์ก็ มา โอ้ลมกับน้องสายไหมเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เพิ่นก็บ่สบายเนาะพี่น้องเพิ่นก็ ไข้นี่เนาะก็ มาแต่โรงเรียนเพิ่นก็เมื่อยๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ค่อยโอ้ค่อยลมกับ ลุงเท่าไหร่เนาะก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ก็อ่าเราก็บ่ค่อยอยู่ดีปานใดเนาะ ก็ ถ้าผู้ใดอยากจะสมทบ ทุนการศึกษาเนาะให้น้องสายไหมได้เรียนเนาะพี่น้องก็ติดต่อมาทางลุงจันทร์เนาะลุงจันทร์ก็สิยินดีต้อนรับที่เป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้อง และก็ทาง เอฟ ซี แล้วก็ผู้ใหญ่เนาะก็ทุกคนเลยพี่น้อง ก็ ลุงจันทร์ก็มาฮอดนี่เนาะคลิปลุงจันทร์ก็ เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องก็กล่าวคำว่าสบายดีโดย